สวัสดีครับ อยู่กับ อู่ เอ็น ที การาจ นะครับ คันนี้ Isuzu D-Max นะครับ ชนหน้ามานะครับ ก็ตอนนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้า เหลือเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง vacuum นะครับ อากาศนะครับ ที่อยู่ในระบบแอร์ออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้เครื่อง rotary vacuum pump นะครับ ครับกำลัง vac ระบบอากาศนะครับ ให้มันเป็นสูญอากาศนะครับ แล้วก็เพื่อตรวจเช็คระบบรั่วด้วยนะครับ เพราะเวลาเราตอนนี้เราเปิดเปิด open อยู่นะครับ อันนี้อันนี้ off อันนี้ปิดนะครับ อันนี้เปิดเปิดให้ระบบ vacuum ทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักสิบนาทีนะครับ ก็จะก็จะปิดระบบนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเข็มนะครับ ที่มันติดลบเนี่ยครับ ติดลบสามสิบมันจะตีคืนกลับมาศูนย์ไหมนะครับ จากนี้นะครับที่มันติดลบอยู่นะครับ ว่ามันตีคืนกลับมาไหม ถ้ามันตีคืนกลับมา ถ้าปิดระบบแล้วตีคืนกลับมานะครับ ก็แสดงว่าระบบแอร์มีจุดที่รั่วซึมนะครับ เราก็จะได้แก้ไขก่อนที่จะเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คืออระบบการเติมน้ำยาแอร์เช็ครั่วซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ทำการ vacuum เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดระบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดจากตัว ตัวเกจนะครับ ปิดก่อนนะครับ โอเค เพื่อ test ระบบนะครับว่าอากาศมีการรั่วซึมไหมโอเคโอเค ตัวนี้อยู่ที่ติดลบสามสิบนะครับ ตัวนี้จะมาเกินเกจนิดหน่อยนะครับ ฝั่ง high นะครับ เดี๋ยวรอประมาณสักสิบนาทีนะครับ เพื่อดู อันนี้ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ โอเค ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ แล้วเราก็จะปิด ปิดตัว rotary vacuum นะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งระยะไปประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขตเกจสองตัวนี้จะตีกลับไหมนะครับ โออ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอประมาณห้าถึงสิบนาทีครับ มาดูกันอีกทีนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการ vacuum เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดเครื่อง vacuum แล้ว รอประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คเกกันว่ามันตีกลับไหมโอเค ในฝั่ง low นะครับ ก็ไม่ตีกลับนะครับ อยู่ที่เกจเดิมนะครับลบสามสิบส่วนตัวนี้นะครับ ฝั่ง high นะครับ ก็ไม่ได้ตีกลับนะครับ ก็แสดงว่าในระบบนะครับ เป็นสูญญากาศเรียบร้อยนะครับ ไม่มีจุดไหนรั่ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ ไล่ระบบอากาศจาก vacuum pump แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เดี๋ยวขอดู manual แป๊บหนึ่งนะครับ manual เดี๋ยวให้ไล่อากาศในสายนะครับ ประมาณสองวินาทีนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องระบบเครื่องนะครับ เดินเปล่านะครับ เราค่อยเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการไล่ระบบก่อนนะครับ ไล่ มันจะมีอากาศบาง มันจะมีอากาศนะครับ อยู่ในสาย เดี๋ยวเราต้องทำการไล่ นะครับ โอเค แล้วก็ปิดให้แน่นนะครับ ผมขออนุญาตทำสายนี้ให้แน่นก่อน มีเหมือนรั่วอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เมื่อกี้สายเกต รั่วนิดหน่อยนะครับ ก็ทำการขันให้แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจะทำการไล่น้ำยานะครับ ประมาณสองวินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวจุดที่เราจะเปิดเพื่อไล่น้ำยานะครับ โอเคถือเดียวอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ่ายไปด้วย โอเค ใส่ตัว โอเค แล้วคือไล่อากาศออกจาก ในสายนะครับ ให้มีแต่น้ำยานะครับ คราวนี้เราก็จะเปิด on ตรงนี้นะครับ open ตรงนี้นะครับ ให้น้ำยานะครับ จากถังนะครับ สีเหลือง โอเค เพื่อจะเปิดถังน้ำยาสีเหลืองตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปใน ฝั่งโลนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเติมเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเกจนะครับ โอเค เติมเข้าระบบไปสักประมาณนึงก่อนนะครับ ก่อนที่ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อให้น้ำยา มันดูดเข้าไปในระบบนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า คราวนี้ก็เปิด on ไว้เลย เปิด on ไว้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทรถนะครับ เพื่อให้ระบบแอร์ทำงานนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เติมน้ำยาเข้าไปในระบบก่อนสักประมาณหนึ่งก่อนนะครับ ก็แล้วก็เปิด on ไว้นะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ ต้องอย่าให้เครื่องสตาร์ทแล้วก็เปิดน้ำยาเปิดระบบแอร์นะครับ ทั้งที่ไม่มีน้ำยานะครับ จะทำให้คอมน็อกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันนะครับ อย่าลืมเช็คเกียร์ว่างด้วยนะครับ ก่อนสตาร์ทเบรกมือเรียบร้อย โอเค สตาร์ทนะครับ เปิดแอร์ให้สุดเลยนะครับ เปิดแอร์ให้สุดเลย เย็นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคอมข้างนอก โอเค ตอนนี้แอร์ก็ เกจน้ำยาก็เริ่มถูกดูดอยู่นะครับ เปิด open ไว้เลย ฝั่ง high นะครับเดี๋ยวเราไปดู manual กันนะครับว่าต้องเหยียบอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เติมน้ำยานะครับเปิดแอร์สูงสุดกดปุ่ม เอ ซี นะครับให้คอมทำงานเร่งเครื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับแล้วก็ ตัวเช็คเกจ low นะครับจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ พี เอส ไอ นะครับแล้วก็เกจ high จะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวโอเคครับตอนนี้ก็ให้ช่าง กำลังเร่งคันเร่งนะครับเพื่อ เติมระบบน้ำยาแอร์นะครับ โอเคตอนนี้ พี เอส ไอ ก็สองร้อยห้าสิบอ่าสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ก็เร่งไว้จะขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าทางคอมมันก็จะดูดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ที่สามสิบถึง อ่าสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ พี เอส ไอ นะครับตัวนี้นะครับหน่วย พี เอส ไอ อันนี้นะครับหน่วย พี เอส ไอ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ตอนนี้แอร์เย็น โอเค ก็เร่งเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ แอร์ตอนนี้ก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับ ถือว่าเรียบร้อยสมบูรณ์ระบบแอร์ครับโอเคทานเรียบร้อยครับผม ปิดน้ำยาแอร์ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดระบบนะครับเดี๋ยวขั้นตอน manual การถอดระบบ นะครับ เติมน้ำยาแอร์สูงสุดเร่งเครื่องโอเค low สามสิบถึงสี่สิบ พี เอส ไอ เกจ high นะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้วครับอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งเก้าองศาข้างในนะครับแล้วก็สาย low เนี่ย สามารถถอดแบบไม่ต้องดับเครื่องก็ได้นะครับส่วนสาย high เนี่ยต้องดับเครื่องก่อนร้อยแรงดันรถก่อนแล้วค่อยถอดนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็สามารถถอด เกจด้าน low ได้เลยนะครับ ปิดระบบทั้งหมดก่อนนะครับ ปิดระบบโอเค ปิดระบบนะครับ โอเคไม่ปิดอยู่แล้ว พอเราเติมเข้าด้านนี้นะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้ อ่าปิด open นะตรงนี้ก็ปิด ปิดด้าน low นะครับแล้วก็ปิด ด้าน high อันนี้ร้อนหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถอดเกจกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ทำการได้ปิด เกจทางด้านทั้ง low แล้วก็ high เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า อ่าปิดแล้วนะครับโอเค แต่ว่ามันร้อนนิดนึงนะครับผมเลยต้องขอใส่อนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับทางด้าน low เนี่ยเราสามารถถอดได้เลยนะครับเพราะว่าแรงดันไม่ค่อยมี โอเคส่วนด้าน high เนี่ยอาจจะต้องรอแรงดันนะครับให้ลดลงก่อนนะครับทางนี้ นะครับให้ลดลงก่อนแล้วค่อย อ่าเปิดนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงดันนะครับ มันจะกระเด็นมือเรานิดนึงนะครับแต่ว่าตาม manual นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปฏิบัติตาม manual นะครับ เดี๋ยวลองดูแอร์ด้านในนะครับ โอเคเย็นเลยนะครับเย็นเลย เย็นเจี๊ยบเลย ปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแมนนวลเรา ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับเพราะว่าผมเอง ก็เป็นผู้จัดการศูนย์นะครับแต่ว่าเรา ในเรื่องการปฏิบัติตามแมนนวลนะครับผมก็พอทำได้นะครับปกติก็ใช้ช่างทำนะครับแต่วันนี้อยากถ่ายคลิปให้ท่านท่านผู้ชมได้ดูกันทุกคนนะครับ ก็ขออนุญาตเพราะว่าเดิมทีก็เป็นคนเทรนให้ช่างครับแต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คอีกรอบหนึ่งปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับโอเคพอปิดแล้ว เดี๋ยวเราถอดเพจตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะปล่อย ให้แรงดันอากาศจากสายสีแดงออกมานะครับ อ่าแรงดันอากาศจากสายสีแดงลดลงนะแต่ว่าทางรถเราปิดแล้วนะไม่เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ น้ำยา ที่มันมีแรงดันค้างอยู่ก็ ลดลงนะครับเรียบร้อยคราวนี้เราก็ทำการถอดนะครับพอไม่มีแรงดันแล้วก็ถอดได้ น่านิดหน่อยนะครับมีแรงดันนิดนึง โอเค อันนี้ก็เป็นการ เติมน้ำยาแอร์นะครับ เรียบร้อยครับตามแมนนวลตามขั้นตอนของทาง อู่ เอ็น ที การาจเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณนะครับ